สวัสดีครับ ผลงานการก่อบล็อกและก็ฉาบวันที่สี่นะครับ ของทีมช่าง วันนี้ก็เริ่มฉาบแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จับเหลี่ยมจับมุมก่อน เราจะพามาดูด้านหลัง ตอนนี้ก็ฉาบเสร็จไป
เป็นไรเป็นไร
หนึ่งข้างนะครับ ด้านหลังก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะก่อบล็อกขึ้นมาอีกสี่แถว ด้านบนก็จะทำเป็นระแนงนะครับ เพื่อให้พื้นที่ด้านหลังมันมันโล่ง
ปวดด่านี่ปวดยาเนี่ย
นะครับ ก็เหลือปริมาณงานอยู่พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จใช่ไหมตาดุงพรุ่งนี้เสร็จไหม
เสร็จก่อนเสร็จอยู่
อ่า
เสร็จหมด
อ่ายังเหลือเก็บรายละเอียดเนาะ
โอ้อีกหลายวัน
อีกหลายวันบ่
สามสี่วันนี่แหละ
อ่าอีกสักสามสี่วันก็น่าจะเสร็จแล้วก็
โอ้ได้ใช่ไหม
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้ก็เอาสมุดไปปรับก็ได้ยอดปื้มปื้มมา สี่พัน บาท ช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดก็ได้ยอดโอนออนไลน์มา สี่พัน กว่าบาทก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ ช่วยเหลือลูกหลานคนละเล็กคนละน้อยคนละสิบบาทยี่สิบบาทคนละร้อยตามกำลังศรัทธา รับโชควันที่สิบเจ็ดกันทุกทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ
ผู้มีบุญทุกคน